สนุกสดใส น่ารัก พร้อมความป่วนแสนซนที่ใครๆก็หลงรัก ในหนังสืออ่านนอกเวลา 2 ภาษา อังกฤษไทย ชุด สนุกกับสนูปี้ and แก๊งพีนัท เนื้อเรื่องภาษาอังกฤษพร้อมแถบคำศัพท์สำคัญจากเนื้อเรื่อง อย่าง Snoopy and Woodstock Best Friend Forever สนุกกับ Snoopy and แก๊งพีนัทตอน Snoopy and Woodstock สองคู่ซี้สุดเลิฟ Time for School Charlie Brown สนุกกับ Snoopy and แก๊งพีนัทตอน ไปโรงเรียนสนุกนะจ๊ะ ชาลีบราวน์ Christmas is here สนุกกับ Snoopy and แก๊งพีนัทตอน คริสต์มาสสุดหรรษาของ Snoopy and Woodstock ทั้ง 3 เล่มนี้จะมาเป็นตัวช่วยเพิ่มคลังคำศัพท์ให้น้องๆ พร้อมฝึกทักษะการอ่านภาษาอังกฤษให้ลื่นไหลโดยไม่ต้องเปิดพจนานุกรม มีเนื้อเรื่องภาษาไทยช่วยให้อ่านเพลิน ทบทวนความเข้าใจเนื้อเรื่องภาษาอังกฤษได้ดียิ่งขึ้น ทั้งยังเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านภาษา ยังได้ฝึกสมาธิและทักษะสำคัญต่างๆ ที่เด็กๆควรได้รับ ทั้ง IQ EQ และ AQ รับรองว่าจะตกหลุมรักกับความป่วน พร้อมความรู้อย่างอัดแน่นไปกับ หนังสืออ่านนอกเวลา 2 ภาษาอังกฤษไทย ชุด สนุกกับสนูปี้ and แก๊งพีนัททั้ง 3 เล่มนี้แน่นอน